สคริปต์รีวิวรถ Toyota Hilux Travo สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ภาษาไทย ประมาณ เก้าร้อย คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Precision Drive ช่องของคนรักรถที่คุณวางใจได้เสมอ วันนี้เรามากันกับการรีวิวรถกระบะสายพันธุ์แกร่งแห่งปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Toyota Hilux Travo สี่คูณสี่ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าสมรรถนะจัดเต็มและตอบโจทย์สายลุยทั้งในเมืองและนอกเมือง Hilux Travo รุ่นนี้เป็นการพัฒนาออย่างก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนหน้า โดยในเรื่องดีไซน์ภายนอกจะเห็นได้ชัดถึงความแข็งแกร่งที่ผสมผสานกับความโฉบเฉี่ยว ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมดีไซน์ใหม่ เสริมด้วยกันชนหน้าที่ดุดันและมีเส้นสายของตัวรถที่คมชัด ไฟท้ายเลดดีไซน์สปอร์ตรวมไปถึงล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง สิบแปด นิ้วที่ช่วยเสริมบุคลิกความเป็นรถสายลุยให้โดดเด่นยิ่งขึ้น พร้อมความสูงใต้ท้องรถที่เหมาะสมกับทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือเส้นทางออฟโรด เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า จะพบกับความหรูหราแบบพรีเมียมที่ผสมผสานกับความทนทานในแบบฉบับรถกระบะ เบาะหนังคุณภาพสูงออกแบบให้รองรับกับสรีระ มาพร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าและระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ สอง โซน เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงแบบรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงเต็มอรรถรส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต หุ้มหนังแท้พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล ที เอฟ ที ที่แสดงข้อมูลรถครบถ้วนทั้งการขับขี่ การประหยัดพลังงานและระบบช่วยเหลือต่างๆ ทั้งยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี และ Wireless Charger สำหรับอุปกรณ์พกพา ด้านสมรรถนะของ Hilux Travo รุ่น สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นไม่ธรรมดามาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรกำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์ที่สามารถสลับโหมดได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็น สอง ดับเบิลยู ดี ซี เอช และ ซี แอล พร้อมด้วยระบบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อเพิ่มการยึดเกาะในสภาพถนนที่ลื่นหรือมีโคลน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่างแบบใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่งเหมาะสำหรับการบรรทุกหนักหรือวิ่งบนเส้นทางทุรกันดารอย่างเต็มที่ ในส่วนของระบบความปลอดภัย Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่มาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยดึงกลับ Lane Departure Alert with Steering Assist ระบบไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดหรือขับในที่แคบทำได้สะดวกยิ่งขึ้น เสริมด้วยถุงลมนิรภัยรอบคันระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมไปถึงระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด Downhill Assist Control ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ จุดเด่นเฉพาะตัวหรือ Unique Selling Point ของ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งแบบออฟโรดกับความหรูหราแบบ SUV ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีในห้องโดยสารที่ล้ำหน้า เครื่องยนต์ทรงพลังและระบบความปลอดภัยที่ครบครันโดยเฉพาะระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ตอบสนองได้ดีเยี่ยมทั้งบนถนนเรียบและในเส้นทางที่ท้าทาย อีกทั้งยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนและเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถกระบะที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมในทุกมิติ สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Hilux Travo สี่ คูณ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ในตลาดประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือกติดตั้ง ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ความปลอดภัยสมรรถนะหรือความสะดวกสบายเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือทำงานแต่ยังสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างหรูหราและสะดวกสบาย สุดท้ายนี้สรุปได้ว่า Toyota Hilux Travo สี่ คูณ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถกระบะที่ครบเครื่องที่สุดในปีนี้ ทั้งในแง่ของความสวยงามฟีเจอร์ภายในสมรรถนะที่ไว้ใจได้ระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยและความคุ้มค่าในการใช้งานหากคุณกำลังมองหารถที่พร้อมลุยทุกเส้นทางและตอบโจทย์ทั้งงานและครอบครัว Hilux Travo คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thailand Precision Drive เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ